ถ้าเกิดใครตามหานะคะ โมบายซิงหนึ่งอยู่นะฮะ จดจำไว้ว่ามันอยู่ที่มิวสิกนะฮะ อยู่ที่มิวสิก ถ้าเกิดอยากซื้อติดต่อมา ใช่แบบ <laughs> หุยบอกเลยว่าอ่ะหนูยังแบบหนูยังคงขิงหนูขิงได้เรื่อยๆก็คือหนูมีโมบายสิ่งแรก แบบช่วงแรกๆก็คือหนูจะแบบเรียกว่าไงดีอะเปิดมาแล้วแบบเอ้ยคนนี้แบบฉันว่ามาแน่อะไรเงี้ยแล้วก็เก็บไว้เก็งราคานะฮะจนถึงตอนนี้หนูก็คือยังมีโมบายแบบอันแรกอยู่เลยแบบคนนี้มาแน่แล้วหนูก็เก็บไว้อะ เพราะงั้นแบบเดี๋ยวไว้แกลแล้วเจอกันนะฮะ <laughs> เอามาขาย โมบายฉันจะขายรูปเธอหนูแบบเก็บไว้เยอะมากเอาจริงหนูเก็บทุกคนเลยอะ หนูมีแบบพี่เมษาแบบโอ้ยหนูเก็บทุกคนที่หนูรู้สึกว่ามาแน่แบบ เอาจริงก็เก็บทุกคนแหละไม่ขายเลย มีหนูเก็บพี่เป้ด้วย คนนี้หนูก็แบบมาแน่หนูก็เลยเก็บไว้ เอส เอส อาร์ ไม่แต่ว่าจะไปให้เซ็นอยู่นะฮะแต่ก็ขายไม่ได้ไงถ้าเกิดเซ็นปุ๊บขายไม่ได้ปั๊บพังงั้นก็คือไม่ให้เซ็นจะได้แบบขายได้ มีมีของพี่เป้ มี ไม่ทุกคนมันเป็นคอลเลกชันอะถ้าเกิดสมมติอะถ้าเกิดเป็นหนูนะแบบ อะถ้าเกิดเป็นเมนหนูอะถ้าเกิดแบบเป็นเมนหนูอะหนูจะชอบเขาทั้งแบบอดีตทั้งปัจจุบันและอนาคต เข้าใจใช่ไหมเพราะงั้นแบบสิ่งแรกอะมันเลยเป็นอะไรที่หายากมากๆเพราะมันแบบผ่านไปแล้วผ่านไปเลย ตอนแรกมันขายไม่ค่อยออกนะฮะ ที่ตอนนี้ล่ะหายาก ใช่เพราะงั้นถ้าเกิดเป็นหนูหนูก็จะอยากเก็บรูปเมนของตัวเองตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ พี่มีปสิกรเหรออ่ะหนูก็มี หนูก็มีมิวสิกซิงแรกเหรอคะไม่มี มิวสิกซิงสองเหรอคะก็ไม่มีไม่มีเหมือนกัน อ้าวไอตะกาต้าหายากเหรอ หนูมีโปสเตอร์นะหนูขายไหม <laughs> เดี๋ยวหนูขายนะคะช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเราต้องหาเงินนะคะ ใช่หนูเก็บหนูเก็บทุกเมมยกเว้นเมมตัวเอง ใช่ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยตอนแรกก็จะแบบคิดอยู่ว่าเอ้ยเรามาแบบ live ไอจีกันไหมอะไรอย่างนี้ หนูเคสเยอะมากตอนนี้เคสแบบเคสล้นตัวหนูแล้วค่ะ มาเปิดประมูลเลยมาครับ ใช่จริง เออ ทุกคนก็ต้องเก็บเงินไว้นะคะทุกคนอย่าเพิ่งเอาเงินไปซื้ออะไรนะฮะ หมา <laughs> คนนะ อยู่ดีๆก็อุทานขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลแต่เปล่าหนูแค่ delay หนูแค่ delay หนูแค่เพิ่งเห็นหมาแบบหนูเห็นเพิ่งเห็นหมาแบบเดี๋ยวพูดอะไรของหนูเนี่ยเออ แต่แบบทุกคนต้องเข้าใจว่ามันเป็นแก๊งที่มาพบเจอกันแค่เป็นบุคคลที่ไลฟ์ยังไม่ครบนะฮะ เราก็เลยมาพบปะกัน ใช่ เออหนูว่าแบบเดี๋ยวหนูเก็บราคามันสูงได้อีกค่ะ ถ้าเกิดใครตามหานะฮะ โมบายซิงหนึ่งอยู่นะฮะ จดจำไว้ว่ามันอยู่ที่มิวสิกนะฮะ อยู่ที่มิวสิก ถ้าเกิดอยากซื้อติดต่อมา <laughs> หนูอุทานแรงไปหน่อยใช่ไหมคะ ใช่ ดีเลยดีเลยแต่ว่าหนูเห็นนะฮะน้องหมา เออหนูว่าแบบหนูลองเปิดประมูลราคาเล่นๆดีไหม มีใครให้เท่าไหร่บ้างคะ เริ่มต้นที่เท่าไหร่ อ่ะ ราคาปกติมันอยู่ที่เท่าไหร่นะสามร้อยห้าสิบหรือเปล่า เปิดที่สามร้อยห้าสิบมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ สิบบาท โอ้ทุกคนเศร้ามาก ไม่ได้ เศร้า เออ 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 ไปได้อีกค่ะ ห้าแสนเราไปได้อีกค่ะ ไปได้อีกค่ะ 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 โอ้โหเอาจริงถ้าเกิดห้าพันก็คือ มีเงินกินข้าวทั้งเดือนแล้วอ่ะ กินแบบอยู่ดีเลยนะห้าพันเนี่ย โหห้าพันล้านแล้วพี่เชอร์ไม่มีบอกว่าไม่มีของพี่เชอร์บอกว่าไม่มี คนนั้นเขาแพงมาตั้งแต่แรกเก็บไม่ได้ไม่มีเงินเหมือนกันนะฮะ ใช่ทุกคนก็คือเงินทิปนะฮะ ประดุจดั่งเป็นเดอะซิมที่แบบมีต้นเงิน สมมุติแบบอยากซื้อของก็คือมีต้นเงิน เก็บเงินบนต้น เอามาให้มิวสิก <laughs> เพื่อที่จะซื้อโฟโต้เซตนะฮะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด